หมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี
โอ้
อ๋อก็เลย
ซึ่งปีที่แล้วอ่ะมัน
เราก็ร่วมกันบ่อยเยอะนะพี่แล้ว
ปี
เฮ้ยได้เนาะไปดูไปนู่นด้วยกัน
ที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่าอันนั้นก็10 ล้านวิว แล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าหมายความว่าได้ร่วมงาน
ไม่ได้ได้
ได้ร่วมงานได้ร่วมงาน
ได้เอา benefit อ่ะได้ผลกำไรที่ดีอ่ะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดีเลย ส่งเสริมดวง
แต่ตอนการติด
แล้วเราไปติดต่อเขายังไงอ่ะเพราะว่าเราบล็อกเขาไม่ใช่หรอ
ต่างคนต่างบล็อกค่ะ
เออ
แล้วติดต่อคุณแทคภรัณยูไปยังไงบ้าง
ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการเราบอกว่าไม่ต้องขายครีมเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครีมใดๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเขารีวิวครีมก็คงมองไม่เห็นผิวเขาอยู่ดีเราก็บอกแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินออก
แต่เมื่อวานหลายคน
แค่นั้นก็ได้เครียดค่ะคือคนไม่เคยเจอกัน10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่า เหมือนใครเอาหมาพิทบู2ตัวอยู่ในถังอะแล้ว1 2 3เปิดมาแล้วเรากัดกันอะ
คือมันไม่ดีเลย
มันไม่ดีเลยในสมัยอดีตเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้ารายการคุยอะไรกันก่อนไหมหมอ
ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เจอเลยเปิดตัวในรายการ
อ้าวในรายการคือสดๆเหรอ
ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกจริงหอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ
เลยเหรอ
ก็นึกว่ามีการแบบเตรียมตัวก่อน
ไม่มีค่ะดีลงานผ่านผู้จัดการเขาตลอดค่ะหอมอ่ะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอ่ะตีกันตีกันตตับแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราโกรธง่ายหายเร็วค่ะว่าเขาอ่ะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้มากที่สุด รู้สึกว่าสบายใจที่จะร่วมงานกัน
ตอนติดต่อไปเขาไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าทำไมชวนเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ค่ะเพราะเราไม่ได้คุยเป็นเลขาเราติดต่อกับผู้จัดการ
อ๋อ
แล้วเราก็เจอกันบนเวที
แล้วพอได้
แต่มันมีอยู่
เท่านั้น
คุย
ซีนหนึ่งที่เราต้องร้องไห้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไงแล้วก็ จริงๆแล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วแต่ว่าเรากล่าวว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอกแต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาดันเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ ถามไปทางแท็กก่อนแล้วแท็กพูดอ่ะแล้วเราแบบพูดดีจังเลยอ่ะมันทัดใจอ่ะมันทัดใจอ่ะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอ่ะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอ่ะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอ่ะมันก็เลย นิดนึงแต่บอกตัวเองว่าอย่าร้องนะมันอายเขานะมันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ยแต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆคือแล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับเราอะ
ทำไม่ไหวนะ
ก็เลยรวมกันไปใน
ค่ะ
moment นั้น
ค่ะแล้วก็เสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงาน
ถ้าพี่หอม
มันหลายอารมณ์ค่ะ
แต่มันก็มี ท่อนหนึ่งที่แท็กตอบออกมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
ไม่ทราบเลยค่ะสมองคือหูดับไปตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเนี่ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ยพอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว เรียกเราเขาเรื่องนี้เหรออ๋อมี เล่นหรอกเอองั้นไม่รับดีกว่าหรืออะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
คือเลี้ยงมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใครไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดีแล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้ง3คนค่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึกว่าโอเคนะงานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ
แสดงว่า
ไม่ได้มีอะไรมาก
นะครับใช่มันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหามันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ หอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบ มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
หอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะคำขอโทษอ่ะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู ค่ะ
แล้วมีการติดต่อคุณมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องเป็นติดต่อเขาไปเองคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่